ซุปเปอร์เล็กไม่ทนแฟนมวยปากดีครับแจกควยให้หนึ่งทีก็เปิดใจแล้วก็ระบายความรู้สึกหน่อยครับสำหรับทางซุปเปอร์เล็กเจ็ดหมู่เก้าหลังจากที่ความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของเขานั้นทำให้เขาต้องชอกช้ำระกำใจอยู่พอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นการผิดหวังกับตัวเองที่ทำน้ำหนักไม่ผ่านหรือจะเป็นการแพ้ยับนะครับให้กับทางนาบิลอานานจริงๆนาบิลก็ไม่ได้โทษอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าในๆเราก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าประมาณว่าอูเสียใจเป็นอย่างมากเลยผมอุตส่าห์ตั้งใจนะครับแล้วก็นาบิลเองก็ยังมีข่าวมาออกสอนวิธีการทำน้ำหนักให้ผ่านต่างๆนานานะครับการผ่านรายการวันน่ะที่นาบิลออกมาเป็นรายการวันทอล์กนะครับล่าสุดนี้เอง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ผู้คนก็ไม่ได้สนใจไม่ได้จับโยงอะไรครับแต่ว่ามันเหลืออดเหลือทนจริงๆกับนักชกที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกนะครับสมัยก่อนนะตอนก่อนหน้านั้น ซูเปอร์เล็กคือนักชกที่ดีที่สุดในโลกหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แต่ว่าพอเราเห็นแล้วนะครับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ที่ซูเปอร์เล็กเจอกับนาบิลนั้นโอ้ เจอเตะยับไปเลยครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ทำให้เราเห็นน้ำอดน้ำทนของนักมวยพอมีแฟนคลับแฟนมวยเข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆเข้าก็เลยทำให้ ใช้คำว่า ซุปเปอร์เล็กไม่ทนครับไปดูที่ซุปเปอร์เล็กโพสต์กันหน่อยนะครับซุปเปอร์เล็กบอกว่าผมเป็นคนที่ยอมรับทุกความพ่ายแพ้ยอมรับทุกการติชมผมไม่เคยเสียใจที่ผมแพ้ให้กับน้องนาบิลเพราะผมรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งต้องมีรุ่นน้องที่แข็งแกร่งและเก่งกว่าผมขึ้นมาผมแค่ไม่ชอบคนที่ไม่รู้ตัวตนของผมแล้วมาด่ามาว่าผมเหี้ยนะครับแล้วก็นี่ฮะเห็นกันจะจะจังๆครับ แจกควยไปหนึ่งทีอ่ะเออไม่สนครับแค่ไม่ชอบคนที่ปากดีแล้วก็มาด่าว่าเขาไม่ดีเท่านั้นเองครับเรามาย้อนฟังสถิติฟอร์มหลังของซุปเปอร์เล็กกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปด่าว่าซุปเปอร์เล็กเหี้ยก็ต้องมาดูกันครับว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับก็เพิ่งมาแพ้แค่ไฟต์ล่าสุดเท่านั้นเองซุปเปอร์เล็กครับชนะรวดมาโอ้ไม่รู้กี่ไฟต์ในรายการ ONE เขาแพ้แค่สองครั้งเท่านั้นก็คือแพ้เมื่อนานมาแล้วให้กับเอเลียสเอ็นไฮชินะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับก็มาชนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ชนะทาเครุชนะก้องธรณีชนะโจนาธานเฮกเกอร์ตี้แล้วก็มาแพ้นาบิลรวมทั้งหมดในรายการ ONE ของซุปเปอร์เล็กชนะสิบห้าแพ้สองอัตราปิดเกมอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำเงินมาแล้วหลายล้านบาทนะสำหรับซุปเปอร์เล็กมีหลักสิบล้านแน่นอนครับในการทำเงินของซุปเปอร์เล็กครับเขาก็พิสูจน์ตัวเองในหลายๆไฟต์ครับไม่ว่าจะเป็นการวัดกับรถถังจิตเมืองนนท์ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์และก็ชนะโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ทำให้เขาเป็นนักกีฬามวยไทยเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วคือเบอร์หนึ่งของโลกในขณะที่ล่าสุดนะครับ การเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เบอร์หนึ่งของโลกนะครับก็อาจจะไม่ใช่เขาแล้วเพราะว่าเพิ่งสะดุดแพ้ให้กับนาบิลแต่นาบิลเองก็ต้องสั่งสมประสบการณ์ขึ้นไปอีกครับเพื่อที่จะ มาวัดชั้นเพื่อที่จะเป็นเบอร์หนึ่งแบบปอนต่อปอนของโลกให้ได้ อันนี้ก็ต้องมารอดูรอติดตามกันนะครับ เพราะว่านาบิลก็มีสถิติชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ในรายการ ONE เหมือนกันนะครับ ก็ยังมีจุดด่างพร้อยน้อยกว่าซุปเปอร์เล็กอีกนิดนึง แต่ว่าการผ่านมวยหรือว่าเบอร์มวยต่างๆนานาหรือว่าไฟชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับนาบิล ตอนนี้นาบิลเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลอยู่นะครับ อายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กก็ยังมีแชมป์อยู่แต่เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทและก็เป็นอดีตแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับสำหรับทางซุปเปอร์เล็ก ในขณะที่นาบิลก็ยังสดสดซิงซิงอยู่ครับ มารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เข้ามาในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยคือยูกิโซยะเนาะยูกิโยซะเป็นนักมวยที่เป็นแชมป์ เค วัน แล้วก็บอสชาตรีชอบมาก บอสชาตรีบอกว่านี่คือไมค์ไทสันแห่งวงการคิกบ็อกซิ่งเลย ก็ต้องมาดูว่าดีกรีของเขาเนี่ยแต่เดิมทีเป็นคาราเต้ จะมาเจอกับนาบิลที่เป็นคาราเต้เหมือนกัน เอาเลยไหมใส่นาบิลก่อนเพื่อนเลยไหม หรือว่าจะเป็นให้ซุปเปอร์เล็กนะครับที่กำลังคันคันมือคันตีนอยู่ตอนนี้ วอร์มก่อนสักหนึ่งไฟต์ก็ให้เจอตัวเก่งๆแข็งๆไปเลยครับ จะได้รู้กันมวยระดับนี้แล้ว จะไปเจอตัวอ่อนๆได้อย่างไรมวยค่าตัว สี่ห้าล้านนะครับ มาดูครับแฟนหมัดมวยทุกท่าน และก็เป็นกำลังใจให้นักมวยของเรากันด้วยครับซุปเปอร์เล็กก็ทนไม่ไหวก็ต้องมีระบายกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ให้ควยเป็นหนึ่งทีสำหรับแฟนหมัดมวยปากดีที่เข้ามาคอมเมนต์ครับ เจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามครับ อัปเดตข่าวสารวงการมวยเรื่องราว gossip เคลื่อนไหวของนักกีฬามวยนะครับ ติดตามกันหมดเลยทุกท่านนะครับ ถ้ามีข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่อง gossip เรื่องต่างๆนานาความเคลื่อนไหวของนักมวย รวมกันไว้ที่นี่สถานีมวยไทยเรื่องราวเกี่ยวกับวงการมวยโดยเฉพาะเลยครับ
อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆ
ความรู้ความรู้
เป็นความเป็นทิปความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับนักมวยที่อยากทำน้ำหนักครับผมเอ่อ
อืม
กินไปครับ กินให้ถูกต้องนะครับผม โปรตีน carb carb ก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับผม
คาร์โบไฮเดรต
อืม
โปรตีน แป้ง วิตามิน ผัก กินอย่างนี้ กินให้ถูกเวลา กินทุกเวลาครับผม เหมือนเดิมทุกวัน ยังไงก็ไม่มีอ้วนแน่นอนครับผม แล้วก็ พอใกล้วันปุ๊บ ลดปริมาณลง ลดแคลอรี่ลง ที่ผมทำนะ เจ็ดแปด วันสุดท้าย ผมจะตัด carb ก็คือตัดแป้ง ไม่กินแป้ง แต่ว่ายังกินพวกเนื้อสัตว์อยู่ และยิ่งใกล้วันผมก็ยิ่งยิ่งลดปริมาณอาหารลง แต่ไม่อด
อืม
อืม
กินตลอด คนตอนนั้นไปญี่ปุ่น วันแรกผมไปผมเหลือ สามสี่ โล
เออ
อืม
ปุ๊บ วันที่สองผมเหลือ สาม โล วันที่สามผมเหลือ สอง โล เขางงเขางง
ตกใจ
เออมาเออ
กันใหญ่เลยเขาเห็นผมยืนกิน
เออเออ เออ
ยืนกินโยเกิร์ต ยืนกินเอ่อกินซาชิมิ
อืม
กินอะไรอย่างนี้ ต่อหน้าทุกคนเลยครับผม
อืม
เออ
เขางง เฮ้ย น้ำหนักจะลงเหรอวะ อะไรอย่างนี้
เออ
มันอยู่ที่เทคนิคครับผม มัน กินน้ำเยอะๆนะครับ ต่อย ONE Championship อย่าลืมกินน้ำ ไม่ไม่ต้องกลัวว่ากินน้ำแล้วน้ำหนักจะขึ้น การที่เรากินน้ำมันทำให้น้ำหนักเราลงครับผม เพราะว่า ยิ่งดื่มน้ำมากเท่าไหร่ เรายิ่งขับออกไปมากเท่านั้น แล้วก็ อาหารที่เรากินไปมันจะมีพวกแร่ธาตุอะไรต่างๆเยอะครับผม โซเดียม โซเดียมก็คือพวกเกลือ
มด
อืม
เกลือมันจะทำให้ตัวเราบวม มันจะเก็บน้ำไว้ มันจะทำให้เราน้ำหนักเยอะ ดื่มน้ำเข้าไปเพื่อที่จะไล่โซเดียมออกไปครับผม มันจะทำให้เราฟิต มันจะทำให้เรา น้ำหนักลงครับผมแล้วก็ค่าน้ำก็จะผ่านด้วยครับผม
นาบิวมีอะไรแบบอยากจะบอกนักมวยไหมเนี่ยนักมวยรุ่นใหม่หรือนักมวยที่ทำค่าน้ำไม่ได้
เพราะว่าหลายๆคนเขามองว่ามันแบบมองว่ามันเป็นเรื่องแบบ
นักโภชนาการจำเป็นไหมอืม
อะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขา
กินน้ำครับ แค่นี้เลยกินน้ำเยอะๆครับกิน
อืม
อืม
น้ำเยอะๆอย่าอดน้ำครับอย่า
อืม
อ่า
อดน้ำอดน้ำมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำครับ
อืม
ครับ
อืม